การสังเกตนะก็คือ ง่ายที่สุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการแปลวิกติกตานะครับการแปลวิกติกตา ที่มันง่ายที่สุดนั่นก็คือ ให้ดูประธาน ดูประธาน ว่า แปลว่าอะไร เออดูประธานประธานมันแปลว่ายังไง เสร็จแล้ว เอาคำแปลของ ประธาน นั่นแหละมาเป็น ตัวแปลหนุน หนุนก็คือเขาเรียกว่าหนุนว่ามีว่าเป็นนะครับคำว่าเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าแปลหนุน หรือแปลเป็นวิกติกตาทีนี้ไอ้ตรงคำว่าสรีระนี้เนี่ย นะครับตรงคำว่าสรีระนี้ มันอาจจะไม่ใช่สรีระก็ได้แต่หลักการหลักการของผมนะครับไม่ใช่ของครูบาอาจารย์ทั่วไปของผมในการเอาตัวรอดเนี่ย ว่า ถ้าจะแปล หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นแล้วหนุนเป็นขึ้นมาเนี่ย ต้องดูในประโยคนั้นว่าประธานคืออะไร นะถ้าประธานเป็นคนก็แปลว่าเป็นผู้นะถ้าประธานเป็นต้นไม้ก็เป็นต้น ถ้าประธานเป็นช้างก็เป็นสัตว์ นะเป็นสัตว์มีวรรณะ นะจะไปแปลว่าเป็นผู้มีวรรณะก็ไม่ได้เพราะสัตว์ หรือว่า ประธานเป็นจิตก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวคำว่าสรีระนี้มันจึงไม่มีศัพท์เขาเรียกศัพท์นี้ว่า วิกติกตานะครับเสร็จแล้วมีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งดอกอังกาบคือคำแปลของศัพท์ที่เห็นอยู่แล้ว ก็เป็นห่วงตรงการแปล เอ่อ เป็นห่วงตรงการแปลไอ้เนี่ยครับแปลหนุนเนี่ย ที่เป็นห่วง เพราะว่ากลัวว่าหนุนไม่ถูก เป็นผู้เป็นของเป็นธรรมชาติ หรือแบบง่ายที่สุดก็คือแปลหนุนตัวประธานก็เป็นสรีระ แล้วใส่คำว่าได้เป็นแล้วเข้ามาอันนี้คือหลักการแปลวิกติกตาเพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นศัพท์ ดังนั้นก็จำไว้นะครับว่าเอาคำแปลของประธานนั่นแหละมาเป็นตัวแปลหนุนวิกติกตาแม้ประธานมันจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามก็ก็ต้องระวังนะครับตรงนี้ ต่อไปมาดูประโยคต่อไปนะครับ ครับ
และที่เอวะไม่แปล
อยู่กับตัวไหนก็แปลคู่กับตัวนั้นไปเลยหนังสืออาจจะแปลยาวแต่หลักการของเราเพื่อให้มันอยู่รอดได้ก็คือ มันอยู่ติดกับศัพท์ไหนก็อันว่าต้นไม้นั่นเทียวอันว่าสรีระนั่นเทียว อันว่า ก็ไม่ใช่ ที่จะเป็นประเด็นมากนะครับเอวศัพท์ เอามาดูต่อนะครับ หลังจากแปลหนุน แปลหนุน วันนี้ไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่แปลหนังสือ อโนชาตเววัสสาเนี่ยเวลาแยกศัพท์ออกมาเป็นอโนชา อิติ เอวะ อัสสา นี่แยกศัพท์ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นประโยคตั้งชื่อก็มันมีนามังกริงสุไงครับทีนี้นามังกริงสุนี่ ดูจากนามังกริงสุก่อน นะครับดูจากนามังกริงสุก่อนว่าไอ้นามังกริงสุมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย อันดับแรกคือประธานครับ ประธานเลือกมาเลยครับเสนอหน้ามาเลยชนะยาตกา มีสองตัว เอ่อตัวที่สามในกรณีอยู่แบบครอบครัวก็คือมาตาปิตะโร มีอยู่สามตัวครับ แล้วอันไหนล่ะที่เขานิยมชนาครับ อันดับสองคือยาตกาอันดับสาม อันดับสามเนี่ยเวลาตั้งชื่อนะครับ เวลาเขาตั้งชื่อจะสังเกตว่าเรื่องนั้นๆเนี่ย สองผัวเมีย อาจจะเป็นลูกเศรษฐี กับคนใช้ มีสัมพันธ์กัน แล้วก็ต้องหนี จากตระกูลไปเพราะอับอายขายหน้า เสร็จแล้วไปเกิดลูก ไปเกิดลูกนู้นอยู่แดนไกลไม่มีญาติไม่มีพี่น้อง พอคลอดลูกออกมาปั๊บมันมีคำว่านามังกริงสุประธานมันเป็นมาตาปิตโร เพราะอันนั้นเนื้อเรื่องเขาบอกแล้วเพราะมันไม่มีญาติไงครับแต่ในกรณีที่ญาติเยอะเหมือนพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก็ก็ใช้ยาตกาหรือใช้ชนะนะครับอันนี้ญาติเยอะญาติล้อมหน้าล้อมหลังเครื่องบรรณาการเพียบของขวัญเพียบฉลองวันเกิด เขาก็ใช้คำว่าชนาหรือยาตกาอันนี้สองคำ นะครับดังนั้น เพื่อให้มัน เหมาะ แก่การทำหน้าที่ในการแปลของเรานี่ ก็เอา คำว่าชนาดีที่สุดเพราะมารดาบิดาก็ชื่อว่าชนเหมือนกัน นี่อันดับอันนี้ ข้อสังเกตประการที่หนึ่ง นะครับ ประการข้อสังเกตประการที่สองก็คือ อหลัง หลังอิติเอวะ ให้ขึ้น คำว่าวจนังมา เนี่ยตรงนี้ครับอิติเอวะตรงนี้ นะ ขึ้นมา ต้องขึ้นนะครับไม่ขึ้นก็ไม่ได้ นะครับไม่ขึ้นไม่ได้ เสร็จแล้วสามตัวนามังครับ แปลว่า ให้เป็นชื่อ อของใครก็ว่าไปครับให้เป็นชื่อ อ่า เสร็จแล้วตัว อัตสา อัตสานี่ก็คือจะต้องโยกนามขึ้นมาเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิง เป็นเจ้าของชื่ออันนี้ แล้วก็คำแปลก็ต้องแปลว่าของ นั้น นี่คือข้อสังเกตเพราะเพราะว่ามันเป็นประโยคแบบ เวลาแปล เราก็จะต้องตั้งข้อสังเกตนะครับเพื่อ จะได้ไม่ต้องจำเยอะ จริงๆแล้วไอ้ประโยคเหล่านี้นี่ ก็เห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่หลายที่แต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยจนว่าเราจำได้แต่ที่ผมชี้ประเด็นชี้ช่องนี้ก็คือ เอ่ออยากจะให้ทำความเข้าใจแล้วก็จำฝังใจไปเลย มันจะง่ายขึ้นนะครับจำฝังใจไปเลยมันจะง่ายขึ้น นะอันว่าชนทั้งหลายกริงสุกระทำแล้ววจนังซึ่งคำ อิติว่าอโนชาอันว่าอโนชาอิติดังนี้แล้วก็นามังให้เป็นชื่ออัตสากุมาริกายะ ของกุมาริกานั้น หรือของพระเทวีนั้นตรงนี้คือเติบโตมาใหม่ๆจะเป็นพระเทวีมันก็คงไม่ใช่มันก็ต้องเป็นกุมาริกา เป็นกุมาริกาแต่ผมว่าก็น่าจะเป็นกุมาริกานะครับอันนี้อันนี้คือ คืออธิบายเรียกว่าเป็นประโยคแบบ ก็เอาไปใช้ได้นะครับตั้งข้อสังเกต ข้อสังเกตเหล่านี้ พอได้แล้วต้องไปขยายด้วยตัวเองนะครับจึงจะ ชัดเจนมากขึ้น <coughs> ต่อไปประโยคนี้เนี่ยอะไรเป็นประธานครับนี่ยสัพปัตตานี่มันหายไป อันว่า เตสัพเพปิหรือเปล่าครับ
สา สารยะ
สา วยปตานะครับ สาก็คือกุมาริกานั่นแหละครับ คือตอนตอนที่ตั้งชื่อนั้นเพิ่งเกิดแต่ตอนนี้เกิดแล้ว เกิดแล้วก็ยังเป็นกุมาริกายังไม่โตครับ ไอ้ตรงโตคือตัวนี้วยปตาฮอร์โมนมาเต็มที่แล้ววยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยคือวยะกับปตา ฮอร์โมนมาเต็มที่แล้ววยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัย อ่าเสร็จแล้วก็ไปแล้วครับคันตวาไปแล้วเคหังสู่เรือน มหากัปปินะรัญโยของพระราชาพระนามว่ากัปปินะนี่ฮอร์โมนเต็มที่แล้วเรียบร้อยแต่งงานครับ <laughs> แต่งงานกัน พอแต่งงานเสร็จปั๊บอโนชาเทวีนามะอยู่หน้าอโหสิอโหสิคือธาตุว่ามีว่าเป็นแปลหนุนเข้ามาเป็นผู้ ชื่อว่า อโนชาเทวี อโหสิได้เป็นแล้ว เป็นผู้ชื่อว่าอโนชาเทวีอโหสิได้เป็นแล้ว นะครับ นี่เป็น หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นนี่พูดถึงกุมาริกาก่อน ต่อไปเสสิทธิโย เสสิท เสสิทก็คือเสสะหรือเศษ คำว่าเศษ หมายถึงเหลือในภาษาไทย แล้วคำแปลของศัพท์บาลีนี้ก็แปลว่าเหลือ เสสังมังคลังยาจามิเนี่ยเสสะตัวนั้น หรือเศษเดนเนี่ยก็คือของเหลืออันนี้ก็เหลือเหมือนกันนะครับ มันเป็นเสสะหรือเสสากับ อิทิโย แม้อันว่าหญิงผู้เหลือทั้งหลายแต่บังเอิญว่าศัพท์นี้เขาเอามาสนธิเข้ากันก็เลยเป็นเสสิทธิโยให้แปลยากขึ้นมา ในระดับหนึ่ง แม้อันว่าหญิงผู้เหลือ ทั้งหลายทั้งหลายต้องต้องออกหลังผู้เหลือนะครับเพราะว่า มันสนธิกันอยู่ มันจะออกกลางสนธิไม่ได้นะทั้งหลายต้องออกที่หลังสุด ต่อไปกิริยาในระหว่างนิพพติตวาบังเกิดแล้วอมัจจกุเลสุ ในตระกูลของอำมาตย์ทั้งหลาย เกิดในตระกูลของอำมาตย์ พูดถึงอโนชาเทวีก่อนเสร็จแล้วก็มาพูดถึงหญิงพวกนี้ก็มาเกิดในตระกูลอำมาตย์ฮอร์โมนเจริญอีกแล้ววยปัตตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยนะฮอร์โมนเติบโตแล้ว เสร็จแล้วอาคามังสู่แต่งงานแล้วครับได้ไปแล้วเคหานิสู่เรือนทั้งหลาย อมัจจปุตตานังของบุตรของอำมาตย์ทั้งหลายเตสังเอวะเหล่านั้นนั่นเทียว ทำไมจึงบอกว่าของอำมาตย์ทั้งหลายก็เพราะว่า มันไม่ใช่ตระกูลเดียวกันครับแต่ว่าในเครือข่ายของพวกที่เป็นอำมาตย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเอาลูกสาวมาแลกลูกชายลูกชายมาแลกลูกสาวซึ่งกันและกันก็แต่งงานเป็น กลุ่มเป็นก้อนกัน เต สัพเพปิ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับขึ้นประธานไว้ก่อนชนะไว้ก่อนนะครับ อ่านว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งปวงหรือแม้ทั้งปวงเหล่านั้นได้หมดครับตัวไหนแปลก่อนก็ได้ตัวไหนแปลหลังก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสศัพท์วิเศษณะแบบนี้ อนุภวิงสู่เสวยแล้ว เสวยแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติสัมปติสัติสังอันเช่นกับด้วยสมบัติสัติสังคือเช่นกับนะครับ อันเช่นกับ สัมปติด้วยสมบัติอรัญโยของพระราชา ต่อไปนะครับ ยะทาในการใดแปลก่อนเลยเป็นกาลสัตมีแปลหลังก็ได้แปลก่อนก็ได้ ราชาอันว่าพระราชา สภาลังการปฏิมันดิโตผู้ประดับเฉพาะแล้ว ด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง แยกศัพท์เลยนะครับสัพพะอลังการปฏิมัน ดิโต ปฏิมันดิโตคือ ประดับนะครับคือประดับ ในศัพท์ในมหาวิทยาลัยเขาก็เอาไปใช้อยู่ มันดิตะศิลป์เนี่ยมันดิตะศิลป์คือศิลปะของการ ประดับในการตกแต่งนะครับ ผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงอภิรุหิตวา ตัวนี้เนี่ยแปลไม่ออกให้ดูคำว่าช้าง ทำยังไงครับอันนี้ช้างมันต้องขึ้นครับ อภิรุหิตวานี่แปลว่าขึ้นขึ้นแล้วหัตถิงสู่ช้างวิจรติย่อมเที่ยวไป นั้นจะจูงช้างก็ไม่ได้จะทำอะไรช้างไม่ได้มีอย่างเดียวคือขึ้นครับขึ้นแล้ว หัตถิงสู่ช้างวิจรติย่อมเที่ยวไป มาดูประโยคต่อไปครับ ดูต่อไปตถาในการนั้นเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นตถาเอวะ อย่างนั้นนั่นเทียว นะเป็นตถานะครับกับเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว คือหมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ องค์เหนือหัวนี่สัพพาลังการปฏิมันดิตาแต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วทรงเสด็จ ขึ้นสู่ช้าง ตถาเตปิชนาพวกอำมาตย์เหล่านั้นที่เป็นบริวารของพระองค์นะก็ไปกับด้วยพระราชาอย่างนั้นเหมือนกัน ตัดสมิง อัตเส ตัดสมิงนะครับตัดสมิงตัวนี้มันเป็นประโยคแทรกก็ระวังหน่อยนะครับแปลว่าครั้นเมื่อพระราชานั้น ครั้นเมื่อนะครับแปลว่าครั้นเมื่อพระราชานั้นศัพท์บาลีก็คือรันเยครับ ตัดสมิงรันเยครั้นเมื่อพระราชานั้นวิจรันเตเสด็จ ตัดสมิงรันเยครั้นเมื่อพระราชานั้นวิจรันเตเสด็จเที่ยวไปอยู่ ไปเที่ยวแล้วครับออกล่าสัตว์อันนี้คือออกไปไหนก็ตามออกราชกิจ วิจรันเตเที่ยวไปอยู่อัตเสนวา ด้วยม้าหรือระเถนวาหรือว่าด้วยรถ ก็ด้วยรถม้าซะก็น่าจะเสร็จนะ ด้วยม้าหรือหรือว่าด้วยรถสมัยก่อนคงไม่มีรถม้า เตชนาเตปิชนานว่าชนทั้งหลายแม้เหล่านั้น วิจรันติย่อมเที่ยวไป ตถา เอวะ เอ่ออย่างนั้นนั่นเที่ยวนะครับตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเที่ยวอิติดังนี้ ต่อไป เที่ยวไปนี้เป็นพระราชาทีนี้พูดถึงอดีตชาติต่ออีกทำบุญไว้เยอะกลุ่มนี้ เอชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น หุตวาเป็นนะหุตวาในกรณีพิเศษตรงที่ว่าหุตวาอยู่กลางประโยค แต่ว่ามีคำว่าเอกโตอยู่ข้างๆแบบนี้ หรือตโตปัฏฐายะ หุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันอนุภวิงสู่เสวยแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติ เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันอานุภาเวนะด้วยอานุภาพปุญญานังแห่งบุญทั้งหลายกตานังอันตนกระทำแล้ว